What's somebody like you doing in a place like this?
Hi Happy Birthday พี่สว่าง รักพี่สว่างจังเลยนะครับ เพราะว่าพี่สว่างเป็นคนที่น่ารักตัวเล็กๆน่ากอดแล้วถามทันทีหนึ่งใช่ไหมก็ happy happy birthday พี่สว่างนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่สว่างมีความสุขมากๆจากน้องๆนะครับ แล้วก็จากผมคือที่รักพี่สว่างหมดหัวใจเฮ้ยแล้วก็ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่สว่างอย่างมากมายนะครับ
Happy Birthday พี่สว่างนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็ พี่สว่างเป็นพี่ชายที่ดีมากครับ เป็นคนที่สอนน้องได้ดีมากเลยครับ พี่พี่ที่สอนดนตรีได้สนุกมากครับ
If we ever meet again.
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่สว่างก็เก๋ก็ขอสุขสันต์วันเกิดพี่สว่างด้วยนะคะ ขอให้พี่สว่างมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็หน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองเรื่อยขึ้นไปนะคะ หนูชอบพี่สว่างตรงที่ว่าพี่สว่างเป็นเหมือนผู้นำที่ดีแล้วก็เป็นคนเหมือนเอ่อน่ารักคิ้วๆ
ขอ Happy Birthday พี่สว่างครับผมขอให้มีความสุขมากๆ สิ่งดีที่เข้ามากับพี่พระเจ้าอวยพรครับผมพี่สว่างนะเป็นคนที่ดีนะช่วยเหลือเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการสอนดนตรี พาเด็กๆ ไปเที่ยวเล่นสนุกสนานไปด้วยกันนะเขาเป็นคนที่ใจกว้างเปิดโอกาสให้กับน้องๆ ทุกๆคนที่มาร่วมที่ Extreme ที่นี่นะ แบ่งปันความรู้ได้มารู้จักเพื่อนใหม่ๆ สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วก็เขาเป็นผู้นำที่ดีคนหนึ่งครับ
ขอให้พี่สว่างมีความสุขวันเกิดนะครับ เอ่อผมชอบพี่สว่างตรงที่พี่สว่างแบบเป็นคนที่เข้ากับวัยรุ่นได้ง่ายครับ เป็นคนที่น่ารักในแบบยังไงไม่รู้ครับ แล้วก็อืมแล้วก็ชอบบ้านพี่สว่างนะครับ แอร์เย็นดี เออก็ไม่มีอะไรพูดมากครับ ขอบคุณพี่สว่างที่ให้พวกเราไปอยู่ที่บ้านของพี่สว่างแล้วก็สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy Birthday พี่สว่างนะครับ ก็ผมชอบพี่สว่างก็ตรงที่ ถ้าที่ผมนะครับก็คือได้อยู่บ้านพี่สว่างก็เล่นคอมอย่างนี้ ก็เวลามีมีปัญหาอะไรก็ให้พี่สว่างช่วยแก้พวกพี่บอมพวกนี้ช่วยช่วยผม ก็ ต้องขอขอบคุณพี่สว่างอีกรอบนะครับ
พี่สว่างครับ ไม่คิดว่าวันเกิดพี่จะมาถึงเร็วขนาดนี้ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพี่สว่าง คือพี่สว่าง ช่วยชีวิตผมไว้นะตอนนั้นน่ะ ตอนที่ผมไปค้างบ้านเดี๋ยวตั้มนะผมพูดจริงๆเลย แล้ว ผมอยากขอบคุณพี่สว่างมากที่ เปิดบ้านให้อยู่นั่นแหละทั้งที่มีแอนบ่น ผมก็นะ เฮ้ยเนี่ย ผมอยากขอบคุณมากครับที่ช่วยเปิดบ้านให้ ให้ผมอยู่อาศัย ทั้งทั้งทั้งที่ผมแบบเกรงใจมากก็บอกแล้วว่า เพราะแกก็บอกว่า เดี๋ยวนะพูดทางทางว่าอ้อมอ่ะแบบไม่ต้องให้เราเข้าบ้านแล้วอ่ะเราก็ยังเขาเราก็ยังหน้าด้านเข้าไปเขาก็ยังให้เข้า ครับ ผมอยากข้อทางความท้ายก็ภาพท้ายก็อยากจะ Happy Birthday พี่สว่างครับขอให้พี่ ขอพระเจ้า ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่สว่างอย่างมากล้นครับ
ชอบพี่สว่างในทุกอย่างครับ ก็ช่วยเหลือในทุกอย่าง ในเรื่อง เงินไปฟิลิปปินส์ แล้วก็ที่อยู่ของพี่สว่างนะครับ ที่ได้ไปทำ อาหารไปนอนไปค้างไปเล่นคอมไป เที่ยวในบ้านพี่สว่าง ได้ทำครัวเมทัลอะไรต่างๆ ก็ขอขอบคุณพี่สว่างมากนะครับ ก็ขอให้พี่สว่างมีความสุขในวันเกิดนะครับ Happy Birthday ด้วยครับ
Happy Birthday พี่สว่างนะครับ สำหรับผมแล้ว ผมก็ได้มา Extreme อย่างจริงจัง ก็ผมก็พบว่าพี่สว่างเนี่ยแหละ คือผู้นำที่ดีที่สุดของ Extreme เรา ไม่ว่าจะเป็นใจดี เรื่องดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครัวเมทัลพี่สว่างจัดให้เราได้หมดเลยครับพี่น้องครับ อยู่ที่ว่า พี่สว่างนั้นเป็นคนที่เต็มที่ครับ เต็มที่ไปไหนไปกันเลยครับ ก็คือว่าสนุกสุดๆเลยครับพี่น้องครับ เอานี้ ที่สิ่งที่พี่สว่างเขาไม่เหมือนใครก็คือ เขาทุ่มเททุกอย่างทุกเวลาเพื่อให้กับ Extreme ให้น้องๆกลุ่มเยาวชนนี้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันพี่สว่างเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน และ เขาเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ Happy Birthday ก็ขอให้พี่สว่างนี้มีความสุขนะครับ เพราะว่าถ้าคงผมไม่ได้พี่สว่างนี้ ก็คงไม่มีครัวเมทัลกำเนิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ว้าว ก็คือว่าต้องขอบคุณพี่สว่างอย่างหนึ่งครับ การที่คนเรามารวมกันได้อย่างนี้ เกิดจากการที่พี่สว่างเป็นผู้นำที่ดี ในการซึ่งการนำประกาศ ซึ่งการนำมา และ รวมด้วยพี่ๆน้องๆที่สามัคคีกัน ดูนะครับ สามัคคีกันยังไง อย่างเช่น วันนี้เจอหน้ากันก็ทักทายกันเป็นธรรมดา พี่สว่างสอนให้ทุกคนรักกัน สามัคคีกัน และ ทุกอย่าง ก็เป็นไปด้วยดี Extreme ของเราก็จะยิ่งใหญ่พี่น้องครับ จงเจริญ <laughs> Extreme ยิ่งใหญ่มากเลยพี่น้องครับ เออจึงว่าไปแล้วพี่สว่างนี่ใจดีจริงๆนะ พี่สว่าง จะชมพี่สว่าง ก็ได้ เพราะว่าพี่สว่างได้เป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดี แก่น้องๆ ซึ่งบางครั้งน้องๆทำอะไรไม่ดี พี่สว่างก็จะคอยติเตือน ตลอด คอยบอกในสิ่งที่ดีและแนะนำไปสิ่งที่ดี อย่างเช่น ผมชอบตรงพี่สว่างก็คือว่าบ้านพี่สว่างแอร์เย็นมากๆพี่น้องครับ มีคอมพิวเตอร์ให้เล่น <laughs> มีเน็ตมีอะไร เล่นกันตั้งแต่ห้าทุ่มพี่น้องครับ ยันเช้าอย่างนี้ ไม่มีบ้านไหนให้ทำเลย มีบ้านเดียวพี่สว่างผมรับรอง แล้วรับน้องๆเป็นสิบเลยอยู่เต็มบ้านเลยข้างล่าง กินมาม่าวันละสามสิบห่อไม่มีที่ไหนแล้ว บ้านพี่สว่างที่เดียว only แล้วที่เดียวแนะนำเลย ก็ขอขอบคุณพี่สว่างครับ ขอให้พี่สว่างมีความสุขมากขอบคุณครับ
ครับผมก็ Happy Birthday พี่สว่างนะวันนี้พี่สว่างเกิดวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ยี่สิบห้า ขอโทษครับ ยี่สิบห้า วันเกิดพี่สว่าง ก็ สำหรับพี่สว่างนะผมได้รู้จักกับพี่สว่างมาปีกว่าๆถามว่ารู้จักพี่สว่างดีไหม ก็ถือว่าระดับหนึ่งแหละครับ ชอบพี่สว่างเพราะอะไร พี่สว่างใจดีฮะ พี่สว่างเขาแบบทุ่มเทให้พวกเราจริงๆน่าอย่างน้องๆที่มาซ้อมดนตรีกัน เขาก็แบบทุกสัปดาห์คือเขาจะไม่ขาด เขาจะเตรียมกีตาร์เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องๆเขาได้ได้เล่นกันนะฮะคือ เขาจะทุ่มเทแบบ คือเต็มที่ครับกับ การทำเพื่อคริสตจักร เพื่อเพื่อพวกน้องๆที่จะมานะกันนะฮะ ก็ขอให้พี่สว่างมีความสุขครับ ทำงานอย่างนี้ก็ มีคนรักแน่นอนฮะ confirm ครับ
Just when the night can't get no less, more starstruck than what it is. Vixen's fighting for best dress. I butt in like Mister West. Yes, you gon' finish, dear, and your body's so superb. Yeah, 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 the best in her. But your girl, face of the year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 .